ต่อไปค่ะพี่เก่งช่วงนี้ต้องบอกว่าประเด็นข่าวช่วงนี้เป็นไงคะค่อนข้างเครียดไหมคะ
ครับ เครียดมากเลยครับ
เครียดเลยคะ
ครับผม
ยิ่งเครียดแบบนี้พี่เก่งมันก็อาจจะส่งผลกับเนี่ยปัญหาสุขภาพผมเนี่ยผมหนูเริ่มร่วงแล้วนะคะ
เอ้าร่วงผมร่วงแล้วเหรอ
ผมร่วงแล้วเครียดแต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปค่ะเพราะว่าวันนี้ตังมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ
ครับ อะอะไรครับไหนมาโชว์หน่อย
นี่ค่ะพี่เก่งก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะดูแลเส้นผมของ Chewa ซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมลดผมร่วงนะคะก็ช่วยในการแก้ปัญหาผมร่วงเพราะว่าเราฟังข่าวมาเครียดๆเนี่ยเดี๋ยวผมมันจะร่วงหมดหัวเอาแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของชีววิถีที่บ้านใหม่พัฒนาอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านความน่าสนใจของชุมชนนี้นะคะก็คือการพลิกฟื้นชุมชนโดยกำหนดแนวทางในการปลูกผักปลอดสารกินอาหารสมุนไพรพร้อมกับการเข้ามาสนับสนุนและให้คำปรึกษาทางการเงินจนสามารถมีแบรนด์สมุนไพรที่แข็งแรงชุบชีวิตเป็นชุมชนอุดมสุขได้อย่างในปัจจุบันค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปค่ะ
Chewa อืม ครับ
ชุมชนบ้านใหม่พัฒนาเรามีภูมิปัญญาที่โดดเด่นที่สุดนะครับในเรื่องของสมุนไพรนะครับนำมาสู่ผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐานนะครับจนนำไปสู่การส่งออกต่างประเทศนะครับ คงต้องย้อนไปประมาณเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับชุมชนของเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับการตัดไม้ทำลายป่าในเรื่องของการพนันจนเกิดแนวความคิดของผู้นำและก็คณะกรรมการหมู่บ้านสมัยนั้นจนเรามาค้นพบในเรื่องของสมุนไพรที่เรามีอยู่ในชุมชนด้วยภูมิปัญญาของคนในชุมชนนะครับเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของเราที่สุดในเรื่องของการนำสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชนมาก่อเกิดประโยชน์ให้กับคนในชุมชนในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยครับในส่วนขององค์ความรู้ธกส.นะครับที่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของวิชาการในเรื่องของพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ธกส.มาสนับสนุนตั้งแต่ต้นเนี่ยนำมาสู่ผลิตภัณฑ์จนถึงทุกวันนี้นะครับ
แนวทางการพัฒนาของธกส.พัฒนาชุมชนโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ชาวบ้านรายคนหรือชุมชนเนี่ยช่วยกันลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเพิ่มรายได้ในครัวเรือนนะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับรวมกันผลิตสิ่งที่เราใช้ในครัวเรือนเช่นแชมพูน้ำยาล้างจานต่างๆนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายสู่การเป็นสินค้าผมเชื่อว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับเพราะว่ามีการส่งออกลูกค้าจากต่างชาติก็นิยมชมชอบหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยนะครับตามที่สโลแกนของชุมชนจากถัง1ใบไม้พาย1อันก้าวสู่ธุรกิจ100 ล้าน
แต่ก่อนถ้าว่างจากการทำนาอย่างทำเวลาว่างหลังจากก็กรีดยางปิดนายางแล้วอีกก็จะบ่มีงานทำนะก็จะอยู่บ้านแต่หลังจากธกส.เข้ามาพัฒนาเรื่องของแป้งสมุนไพรอย่างอี้มีตีขายตีอย่างอี้เขาก็เจ้าบ้านเขาก็ปลูกและมีเวลาว่างก็เก็บเอามาขายก็มีรายได้เพิ่มเจ้าบ้านก็มีความสุขมีเงินเหลือใจ
ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ชุมชนเราเดินทางมาจนถึงวันนี้นะครับที่เราสามารถสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้คนในชุมชน สร้างงานให้กับลูกหลานของเราที่เรียนจบมาก็ทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุที่ปลูกสมุนไพรอยู่หน้าบ้านหลังบ้านก็สามารถมีรายได้ได้ครับทำให้เศรษฐกิจของคนในชุมชน แล้วก็มวลรวมความสุขของคนในชุมชนดีขึ้นครับ
ตอนนี้เรามีชุมชนอุดมสุขอยู่ประมาณ 7,000 กว่าชุมชน ในปี 2568 เราจะยกระดับชุมชนอุดมสุขอีก 300 กว่าชุมชน แต่จะให้เป็นหัวขบวนแบบวิสาหกิจที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีก 76 ชุมชนครับทั่วประเทศครับ
ในส่วนของธกส.นะครับก็อยากขอบคุณทางธกส.ที่สนับสนุนบ้านใหม่พัฒนาเราไม่มีอะไรเลยตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงวันนี้ก็ธกส.เนี่ยก็อยู่เคียงข้างกับเรามาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ
ก่อนอื่นตั้งชุมชนก็ขอขอบคุณตั้งธกส.เนาะที่มาให้ความรู้นำมาช่วยพัฒนาชุมชนตั้งเจ้าบ้านก็จะได้มีรายได้เนาะเหลือกินเหลือใจ
จากคลิปนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากการพึ่งพาตัวเอง แล้วก็หยิบจับสิ่งของที่มีอยู่ในชุมชน มาพัฒนาต่อยอดค่ะ รวมไปถึงการมี partner ที่ดีอย่างธกส.